สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มา พบกับ แอดต๋องนะฮะ งั้นเอาห้องแรกแล้วกันนะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีเทคนิค ดูเค้าไพ่สามเกลอนะครับ อย่างเช่นห้องนี้นะครับ สามเกลอจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เค้าไพ่โป่ง เค้าไพ่ทึบ เค้าไพ่ไม่ขีดนะครับ อย่างอันนี้น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินนะครับ ออกน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน ถ้าออกน้ำเงินก็คือต้องตาม เค้าไพ่สามเกลอตัวนี้นะครับ
No
มาลองดูว่าถ้าออกน้ำเงินเนี่ย ผมก็จะตามสีมาก เขาเรียกว่าสีมากนะครับ สีมาก แต่ถ้าออกแดงเนี่ย ก็คือว่าตามสีน้อย สีน้อยคือออกสีไหน เราก็จะตามสีนั้นนะครับ
Three
โอเค นะครับ คือสีมากนะครับ เพราะว่าน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเมื่อกี้นะฮะ ไม้ต่อไปนะครับ ไม้ต่อไปก็คือน้ำเงินแดงแดง น้ำเงินแดงแดงนะครับ ดูวงกลมเล็กๆของผมนะครับ วงกลมเล็กๆนะฮะ ไม้นี้เราจะไปที่สีแดงนะครับ เนี่ยฮะ น้ำเงินแดงแดง เราจะตามสีมาก คือสีมากของเค้าไพ่สามเกลอก็คือสีแดงนะครับ เพราะว่าน้ำเงินออก1น้ำแดงออก2นะครับ มาดูกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ มาดู
Number
3แต้ม
Player hits 4 3 hits 3 plays 3 3 4 3
4 แต้ม โอ้โห เรา 3แต้มอยู่ยากฮะ มา
9 3 3.
โอ้โหเราก้าวหลังครับ โอเค สวยงาม เอาละครับ วิธีการดูนะครับ ดูเค้าไพ่สามเกลอจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะเล่นประมาณสัก 3-4 ไม้แล้วกันนะครับ แล้วก็อาศัยการเดินเงินก็ช่วยนะฮะ เช่นนะครับ <coughs> ไม้ต่อไปนะฮะ แดง น้ำเงิน แดงนะครับ เราก็ต้องไปที่สีแดงใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะตาม สีมากนะครับ อย่างเราไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะฮะ แดง น้ำเงินแดง ผมก็จะไปที่แดงนะครับ สีมากคือสีแดง ถ้าสมมุติออกแดงแดงแดง เราก็ไปสีแดง ถ้าสมมุติออกน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปสีน้ำเงิน แล้ว ดูสีมากคือ
Hi guys, my name is Lara from Mexico.
สีไหนนะครับอย่างเช่นเนี่ ยฮะ
Welcome to the best day.
แดงน้ำเงินแดงเราก็ต้องไปสีแดงต่อ
We will
นะครับ
Open bets.
โอเค ไป วันนี้ผมก็พกมาเยอะหน่อยนะครับ คือมาทำให้ดูนะครับว่าความน่าจะเป็นมันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับมือใหม่ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ แนะนำให้แทง ลมก่อนนะครับ แทงลมก่อน
No more bets.
ดูก่อนว่ามันเข้าหรือไม่เข้านะครับ
Player has 7, banker has 9, banker wins.
โอเค เราปอก9ครับ ขนาดมัน7แต้มก็ไม่สู้แล้ว เห็นไหมฮะ ได้ผลนะครับ ได้ผล นะครับ โอ เค
Open bet.
นะครับ ไม้ต่อไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะ น้ำเงิน น้ำเงิน แดงนะครับ เราก็ต้องไปที่น้ำเงินใช่ไหมครับ เพราะว่าเราตามสีมากใช่ไหมครับ น้ำเงิน น้ำเงิน แดง เราก็จะไปที่น้ำเงิน โอเค วิธีการดูเบื้องต้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตามสีมาก บางทีของผมก็ตามสีน้อยนะครับ เพราะว่า อยู่ กับห้องแต่ละห้องนะครับ
No more bets.
ว่ามันจะออกสีมากหรือสีน้อยนะครับ เราก็ต้องดูกันอีกทีนะ ฮะ
Player has 1, banker has 7, extra card for player, player has 7, easy tie.
อ๋อ โอเค เสมอ <chuckles> โอเค เสมอนะครับ เสมอเนี่ย แนะนำให้ รอนะครับ
Open bet.
เสมอแนะนำให้รอนะ ในใจจริงผมก็ยังอยากจะไปสีเดิมนะครับ แต่ว่าเสมอเนี่ยให้รอนะครับ ถ้าออกน้ำเงิน ก็ยังเป็นสีมาก แต่ถ้าออกแดง ไม้ต่อไปผมก็จะตามสีน้อยนะครับ มาดูไม้นี้นะ ฮะถ้าออกน้ำเงินคือยังออกสีมากเหมือนเดิม
No more bets.
แต่ถ้าออกแดงผมก็ยังจะ
Player has 1, banker has 2, extra card for player, player has 8, banker has 2, player wins.
ตาม อีกทีหนึ่ง มาดูไม้นี้นะฮะ ดูนะ ครับ โอเค ยังออกสีมากนะครับ ออกสีมาก คือน้ำเงิน ไม้ต่อไป นะครับ ไม้ต่อไปผมก็จะ ตามสีมากเหมือนเดิม คืออย่างเช่นไม้นี้ครับ น้ำเงิน น้ำเงิน แดงนะครับ ผมจะไปสีน้ำเงิน โอเค มา นะครับ น้ำเงิน น้ำเงิน แดงใช่ไหมครับ ผมก็จะตามน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม้เมื่อกี้ออกสีมาก เสียดายไม้เมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ว่า นะ น่าจะลงไป แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เสมอให้รอนะครับ
No more bets.
ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้นะฮะ บอร์ด
Player has 2, banker has 1.
2 แต้ม มันแต้มเดียว
Extra card for player, player has 9,
โอ้โฮ เรา 9 แล้วครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเราแน่นอน โอเคนะครับ นี่นะครับวิธีการอ่านเค้าไพ่เบื้องต้นในการอ่านเค้าไพ่สามเกลอนะครับ สังเกตวงกลมเล็กๆที่ผมดูนะครับ
Open bet.
แดงน้ำเงินน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ย วิธีการดูเบื้องต้นว่าเราไม่รู้จะแทงอะไร เราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องดูก่อนว่า ในการ ที่จะดูเนี่ย มันห้องนี้ห้องแต่ละห้องมันไม่เหมือนกันนะครับว่าห้องนี้ควรตามสีมาก
No more bets.
หรือจะตามสีน้อยอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถ
Player has 1, maker has 5.
เข้ากลุ่ม
Extra card for player, player has 8,
มา พูดคุยกันได้นะครับเข้ากลุ่มกับผมได้ นะครับ อย่างเช่นไม้นี้ออกสีน้ำเงินเห็นไหมฮะสีมากสีน้ำเงินก็ออกสีน้ำเงินเหมือนเดิมโอเคนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม Telegram เนี่ยฮะก็สามารถ แอดไลน์มาสอบถามได้ใคร
Open bet.
ได้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะฮะ โอเคนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับก็คือมาเล่นด้วยกันมาปรึกษาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาทำให้ดูแค่นี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวันนี้ผมพอแล้วนะฮะ ก็มาเล่นให้ดูครับ ไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
No more bets.